มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จังหวัดนี้ประกาศด่วนนะคะ สั่งปิดหมู่บ้านหลังเจอคลัสเตอร์กินเลี้ยงปีใหม่ 15 มกราคม 2565 บรรยากาศตั้งจุดตรวจบริเวณหน้าหมู่บ้านนาแค หมู่ที่ 7 แล้วก็บ้านไทยสามัคคีธรรม หมู่ที่ 11 ตำบลโนนสำราญ อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา จากกรณีนะคะได้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ภายในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งพบว่ามีผู้ติดเชื้อภายในหมู่บ้านกว่า 11 ราย ซึ่งไทม์ไลน์เผยว่าเป็นคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ กินเลี้ยงกันภายในบ้านแล้วก็แพร่ติดกันทางญาติพี่น้อง ส่วนคนในหมู่บ้านพบว่ามีผู้เสี่ยงสูงกว่า 190 ราย ทั้งสองหมู่บ้านนะคะ เนื่องจากได้พบปะใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ ล่าสุดนะคะ นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้สั่งปิดหมู่บ้านเพื่อกักกันเชื้อแล้วก็สอบสวนโรคนำผู้ติดเชื้อทั้ง 11 รายเข้ารับการรักษา และรอผลตรวจอีก 190 รายค่ะ ที่สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งสองหมู่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 นะคะ ที่บ้านนาแคเปิดเผยว่าตอนนี้สถานการณ์ในหมู่บ้าน ทางคำสั่งของท่านผู้ว่าเองได้มีคำสั่งให้ปิดหมู่บ้าน เพื่อกักกันโรคแล้วก็สอบสวนโรค โดยตั้งจุดสกัดเข้าออกหมู่บ้านเพื่อคัดกรอง การเข้าออกภายในหมู่บ้านนะคะ ส่วนผู้ติดเชื้อทั้ง 11 รายได้นำตัวไปรักษา ซึ่งคลัสเตอร์ดังกล่าวเกิดจากการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ทั้งนี้ชาวบ้านเองต้องอยู่ในบ้านแล้วก็ยังไม่คุ้นชินกับสถานการณ์ดังกล่าว เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่างไรก็ตามทางตอนนี้นะคะ หมู่บ้านเองได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องอุปโภคแล้วก็บริโภคต่างๆ ไว้แจกทางลูกบ้าน ที่ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ